สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็
โลก นะลุ้นรางวัลใหญ่นะพี่นะร่วมด้วยช่วยกันพี่จ๋า
เย็นวันนี้เมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา
20 บาท 40 บาทก็ติดได้นะพี่นะเป็นเจ้าภาพตั้งกุฏิสงฆ์ด้วยกันนะ
งานประจำปีของวัดสิงห์นะคะ
ครับ
อยู่ตำบลกระแชงอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะเมย์ก็ กราบรอยพระพุทธบาทนะจำลองนะคะวันนี้จะมี
แล้วก็มาดูนะครับ สาธุชนคนใจบุญ
ลิเกคณะอะไรนะคะเนี่ยทองหยอดนะคะ
นะครับ เป็น ปิดทองวัดสิงห์ของเราแล้ว
ทองหยอด อันนี้จะเป็นหมายกำหนดการนะคะ
นะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเหลือทุกท่านที่กำลังเดิน
แล้วก็มีสตริงนะคะเพื่อนๆค่ะ
ทางนะ ฟ้าคนละใบสองใบคนละบาทสองนะพี่นะ ร่วมช่วยเหลือกันต่อยอด
ก็
สร้างกุฏิสงฆ์นะก่อนจะเดินทาง
น่าจะมีตอนช่วงกลางคืนนะคะกลางวันก็
นะครับท่านใดที่ทำบุญแล้วก็ขอให้เดินทาง
ก็เป็นการฟอร์มวงเฉยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ
เป็นบุญต่อบุญ
แอดเมย์จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดินรอบบริเวณงานนะคะ นี่แอดเมย์ก็กราบรอยพระพุทธบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาชมรอบๆบริเวณงานนะคะ
อาจารย์นะครับ
ก็วันสุดท้ายแล้วคนเริ่มไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเป็นคืนสุดท้ายของงานแล้วนะคะ
20 บาท 40 บาทก็ได้ ยกเป็นสองนะสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์นะ
ก็วัดกำลังบูรณะซ่อมแซมมาทำกุฏิที่พักสงฆ์ด้วยนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะคะ เพราะว่าเป็นวัดเก่าวัดแก่นะคะเพื่อนๆจ๋าใครผ่านมาก็มาแวะกราบไหว้
พี่คุณน้อง สาธุชนคนใจบุญ
หลวงพ่อโต
นะครับ
ที่อยู่ในโบสถ์
ทางไม่ขวดนะพี่จ๋า
ก็เป็นโบสถ์เก่าโบสถ์แก่เลยนะคะเพื่อนๆ
อยากเข้ามาเป็นเจ้าภาพ สร้างกุฏิสงฆ์ด้วยกันนะ20 บาท 40 บาทก็ติดได้นะครับเป็นบุญกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับท่านใดติด100รับบัตร1ใบนะพี่นะ
ค่ะ
100 บาทรับบัตร1ใบไปลุ้น ตู้เย็นทีวีพัดลมนะ
ก็ช่วงกลางคืนน่าจะสวยนะคะเพื่อนๆแล้วนี่
ครับ ท่านใดที่ติดพระป่าลอยฟ้า100 บาทรับบัตร 1ใบ
เป็นช่วงเย็นนะคะเพราะว่าเอ็นเมย์
นะครับ
งานประจำปีวัดสิงห์
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะคะ
วัดโบราณ
วันนี้ลูกไม่อยู่นะคะ
นะครับก็ เรียนเชิญนะสาธุชนคนใจบุญมาร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
นะครับ
พาลอยฟ้า
รอยประวัติ
กระเป๋าสตางค์เคสโทรศัพท์นะเข้าไปเจิมได้นะฮะเข้าไปเจิมได้
ชม
เชิญจ้ะ
พอนะคะ
อเจ้าแต่งชุดไทยเดินชมความงาม
แลกสตางค์ได้นะแลกสตางค์
โบราณสถาน
แลกที่พระอาจารย์ได้เลยครับแลกสตางค์
ถ่ายภาพตามจุดต่างๆที่ทางวัดตกแต่งไว้อย่าง
นะครับ สาธุชนคนใจบุญนะเดินทางมาถึงลานบุญนะ
ก็ถ้าเป็นช่วงกลางคืนน่าจะสวยนะคะเพื่อนๆ
ไทยในวัน
ขอน้อมรับ
ค่ะ
นี้เป็นการช่วยทำบุญให้กับทางวัด
ในความเมตตา ร่วมด้วยช่วยกันนะคุณพี่จ๋าติดพระป่าลอยฟ้า
โดยร่วมสมทบทุนทำบุญตามกำลังศรัทธาแรงบุญจะส่งผลให้เจ้าเจ้าสวยเหมือนแม่การะเกด
นะครับขอแม็กได้นี้หน่อย นะครับสาธุชนคนใจบุญนะร่วมด้วยช่วยกันนะตามจิตศรัทธาพี่จ๋า
พบเจอคุณพี่ที่หล่อเหมือนพี่หมื่น
คุณน้องจ๋านะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิสงฆ์นะสร้างกุฏิพระนะครับเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะที่เราจะได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะเป็นอานิสงส์นะครับร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับอนุโมทนาสาธุท่านใดติดพระป่าลอยฟ้า100รับบัตร1ใบนะ100 บาทรับบัตร1ใบนะไปลุ้นโชคใหญ่กันนะไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้า
นะคะเพื่อนๆค่ะ
นะครับ
ลอยนะคะ
รับร่วมกับบุญติดพระป่าลอยฟ้า 100 บาทรับบัตร 1ใบนะนะครับยินดีน้อมรับในความเมตตา20
ลอยประทีปนะคะ นพเคราะห์
บาท40 บาทก็ติดกันได้นะพี่จ๋านะครับ20 บาท40 บาทก็ติดกันได้นะเป็นอานิสงส์นะครับก็คิดว่าเราเป็นเจ้าภาพนะพี่นะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิสงฆ์นะท่านใดติด100 บาท คุณพี่สาวพี่สาวบอกติด100เดี๋ยวพรุ่งนี้รับบัตร1ใบนะไปลุ้นรับตู้เย็นกลับบ้านนะครับอนุโมทนาสาธุนะยินดีต้อนรับยินดีน้อมรับในความเมตตา
บริเวณรอบๆงานนะคะเพื่อนๆค่ะ
นะครับของพี่น้องที่เดินทางเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ทางวัดของเราไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์คณะกรรมการ
ร้านไอริชช่าย
นี่ทางด้านนี้น้องชาย 100
เชิญ
ก็เป็นงานประจำปีนะคะ
อนุโมทนาสาธุจ้ะ นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะพี่จ๋า
วัดโบราณ
อันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะหัวใจสำคัญสำหรับงานประจำปี
วัดโบราณนะคะเพื่อนๆค่ะก็โบสถ์ดูนะคะโบสถ์เก่ามากๆเลยนะคะ
นะครับ เราได้นะทั้งหมดสมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์
ก็สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเพื่อนๆค่ะ
นะครับ ที่พักสงฆ์ของวัดสิงห์ของเรา
ประวัติก็ 400 กว่าปีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
ยินดีต้อนรับนะพี่นะที่เดินทางเข้ามานะติดพระป่าลอยฟ้ากันก่อนนะพี่นะคนละใบสองใบคนละแพ็คสองแพ็ค20
นะคะ
บาท40 บาทก็ติดกันได้นะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับสำหรับทางด้านนี้นะตั้งแต่ทำบุญ199นะครับรับวัตถุมงคลนะพี่จ๋านะครับออกไปบูชาหน้ารถก็ดีนะครับหรือทำบุญนะเป็นประธานสร้างกุฏิสงฆ์นะ
ของกินเยอะแยะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็รอบๆพระอุโบสถนะคะ
499นะครับรับพระประธานสงฆ์นะครับ 1 องค์
นี่นะคะมีทำบุญด้วยนะคะ ทำบุญโลงศพนะคะเพื่อนๆค่ะ
นะครับอนุโมทนาสาธุนะขอให้เป็นใจบุญนะที่คุณแม่คุณพี่อนุโมทนาจากติดพระป่าลอยฟ้าคนละใบสองใบ
นี่นะคะมีสแกนได้ด้วยนะคะมีบาร์โค้ดให้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ
คนละแบงค์สองแบงค์นะพี่นะเป็นอานิสงส์นะเราเห็นพลังบุญการกุศลของเราแล้วนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะ
ดูนะคะโบสถ์เก่าแก่มากๆเลยเพื่อนๆค่ะหลวงพ่อเพชรนะคะ
ครับ 20 บาท 40 บาทก็ติดก็ได้นะ
ก็เดี๋ยวไว้เสร็จงานแล้วเมย์ก็จะ
นะครับติด 100 บาทรับบัตร 1ใบนะพี่นะ
ซื้อเทียนมาถวายหลวงพ่อโตในโบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะตกแต่งเป็นแบบโบราณนะคะเพื่อนๆค่ะ
นะครับ100 บาทรับบัตร 1ใบ นะครับ
แต่งพระอุโบสถรอบพระอุโบสถก็เป็นแต่งโบราณโบราณนะคะ ของกินเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะ
เรายินดีน้อมรับนะสาธุชนคนใจบุญนะครับมี
ว้าว <laughs> ตอนแรกเมย์ว่ามีขายนิดเดียวนะคะเยอะนะคะก็อยู่ด้านในนะคะเพื่อนๆ
นะครับ ได้คนเดินทางนะครับก็ขอกราบอนุโมทนาท่านใดที่เดินทางมาแล้วขอร่วมด้วยช่วยกันทำบุญนะ
ของกินนะคะของกิน
รับประทานพระความเมตตา
อยู่ด้านในนะคะ
ตั้งบุญตั้งกุศลก็ไปหาพระข้างหลังได้ นะครับตรงๆนะ น้ำเดินทางมาหาเดิน
ก็ถ้าช่วงกลางคืนน่าจะสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงกลางวันก็จะนี่นิดนึงนะคะ
ยกมือจากด้านนี้ ยกมือจากด้านนี้ก็ นะ มีที่น้ำนะ
มันเป็นช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆ
เรา สาม
ก็เดี๋ยวเอ็นเมย์จะกลับบ้านค่ำมืดดึกดื่นเพราะว่าเข้ามาคนเดียว <laughs> ลูกไม่อยู่นะคะลูกไม่อยู่ตอนแรกว่าจะให้ลูกพามาช่วงกลางคืนเนาะแต่วันนี้ลูกน่าจะกลับดึกนะคะเพื่อนๆค่ะ
ทำบุญลงนะสมทบทุนบูชาครู นะ 99 บาท นะครับทำบุญนะอนุโมทนาสาธุนะพี่น้อง ที่เราจะเดินทางกลับ นะครับก็มาร่วมทำบุญกันก่อนนะ
เมย์ก็เลยเข้ามาก่อนนะคะ
พระป่าลอยฟ้าสร้างกุฏิสงฆ์นะครับคนละ 20 40นะพี่จ๋าตามจิตศรัทธา
ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะ กินมาเยอะ
ท่านใดติดพระป่าลอยฟ้า 100 บาทรับบัตร1ใบ
มากๆเลยเพื่อนๆค่ะ
นะ100 บาทรับบัตรหนึ่งใบจะลุ้นตู้เย็นจะลุ้นพัดลมนะพี่นะ
นะคะเพื่อน
20 บาท40 บาทก็ติดได้พี่จ๋า
ๆว้าวร้านค้าเยอะพอสมควรค่ะเพื่อนๆค่ะ
นะร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิสงฆ์นะพี่นะ
เยอะเยอะเยอะ
นะครับพี่สาวเชิญจากทางด้านนี้ได้นะครับ20 บาท40
ของทานว้าวขนมจีนหอมมากๆเลยเพื่อน
บาทก็ติดได้นะพี่นะ
<laughs> นี่นะคะ
ร่วมกันสมทบทุนนะพี่นะสร้างกุฏิสงฆ์นะครับของวัดสิงห์ของเรานะครับเพื่อเป็นอานิสงส์นะต่อบุญต่อกุศลให้กับทุกท่านและก็ครอบครัว
ก็เต็มไปด้วยร้านอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ขนมจีนนะคะ หอมมากๆเลยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะขนมจีนแม่ฉลาดนะคะ
สาธุชนคนใจบุญนะเดินทางมาไปอ่านมาทางด้านนี้เป็นหัวใจสำคัญสำหรับงานประจำปีนะพี่นะเป็นหัวใจสำคัญสำหรับงานประจำปีต่อยอดต่อบุญต่อกุศลให้กับทางด้านนี้นะพี่นะนะครับเป็นการกุศลให้กับตัวท่านและก็ครอบครัวนะครับคิดสิ่งใดความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
นี่ก็บริเวณ สวยนะคะเพื่อนๆตรงนี้ น่าจะเป็นห้องน้ำหรือที่พักสงฆ์ไม่ทราบนะคะด้านในเพื่อนๆค่ะ อ๋อมีสะพานข้ามคลองด้วยนะคะ
ไหลมาเทมาเข้าสู่ธนาคารท่านอย่างทันทีหรือท่านใดมีกำลังทรัพย์จะเป็นประธานนะสำหรับสร้างกุฏิพระนะครับ499นะครับรับพระประจำวันเกิดหนึ่งองค์นะครับหรือท่านใดจะร่วมทำบุญนะ199 บาทนะครับไปบูชาไว้หน้ารถนะ
ก็ไปเดินรอบโบสถ์นิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ
ครับอันนี้ 199 บาทบูชาหน้ารถนะพี่นะ
ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่
นะครับแล้วก็ท่านใดทำบุญ
ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะก็ประวัติประมาณ 400 กว่าปีแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็
เป็นประธาน 499 รับพระประจำวันเกิดหนึ่งองค์นะพี่นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะสมทบทุน
สร้างโดยชาวมอญนะคะก็
พี่ชายใจดีนะคุณพระป่าลอยฟ้า
ที่อพยพหนีทัพมาจาก
100 บาทรับบัตรหนึ่งใบจ้ะ
หงสาวดีนะคะก็ได้มาใส่พระบรมโพธิสมภารนะคะ
100 บาทรับบัตรหนึ่งใบนะจะลุ้นโชค ลุ้นโชคตู้เย็นได้จ้ะพี่จ๋า
ก็ มีการ
นะตอนนี้รับตู้เย็นนะพัดลมทางด้านนี้ได้เลยนะ
แบ่งปันพื้นที่ให้พักอาศัยนะคะ โดย
20 บาทจะมีวัตถุมงคลด้านหน้า
สมัยนั้นก็พระเจ้าอยู่หัวเนาะ
นะครับ20 บาทรับสร้อยหนึ่งเส้นแล้วก็พร้อมด้วย
ก็ทรงพระเมตตานะคะ
วัตถุมงคลนะ
แบ่งที่ให้ชาวมอญได้อยู่อาศัยใน
อนุโมทนาสาธุนะสาธุชนคนใจบุญนะ
นะคะ โหขนลุกนะคะเพื่อนๆแต่งแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะก็เป็น
ผมสั่งบุญไปแล้วร่วมด้วยช่วยกันนะพี่ต่อยอดต่อบุญกุศลคนไหลไป
โบสถ์เก่าแก่มากๆเลยเอ็นเมย์เข้ามาทีไรเอ็นเมย์ก็ขนลุกมากทุกครั้งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็
เททองกับแผงนะก่อนจะมาช่วยกัน ซื้อทอง นะครับ คุณพ่อร่วมทำบุญได้จ้ะนะ20 บาทได้สร้อยหนึ่งเส้นนะ 20 บาทได้สร้อยหนึ่งเส้นนะครับ
นี่นะคะ รอบๆบริเวณ ก็แบบเป็นโบสถ์เก่าอะนะคะเพื่อนๆเป็นโบสถ์เก่านี่ก็เป็น
รับบัตรหนึ่งใบก็ร่วมทำบุญ 100
พระโกศนะคะของ
เพื่อเป็นที่ได้ตุ๊กตาประจำตัวนะ
เจ้าวาด ซึ่งเป็นชาวมอญนะคะที่เป็นเจ้าวาดองค์เดิมเลยนะคะที่ก่อสร้าง
อนุโมทนาสาธุนะพี่จ๋า ร่วมด้วยช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลนะนะครับร่วมด้วย
อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะก็ท่าน
ช่วยกันนะพี่นะ นะครับถึงการบุญไปแล้วยินดีน้อมรับนะในความเมตตาของสาธุชนคนใจบุญ
มรณภาพก็ได้ทำเป็นโกศเจดีย์โกศไว้ในวัดนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะ
ไม่ว่าจะพี่น้องสาธุชนนะพี่น้องทีมงาน FYP พี่น้องชาวกรุงเทพของจีนนะครับไม่ว่าจะพี่น้องชาว
ตกแต่งได้แบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะงานนะคะ ก็โห
พี่น้องชาวในบ้านนะเรือนจอมาความครอบครัว
โบสถ์เป็นโบสถ์เก่าโบสถ์แก่โบสถ์โบราณนะคะเพื่อนๆค่ะ
ยินดีน้อมรับในความเมตตายินดีต้อนรับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะครับจากบุญความใจดีที่เหลือกว้างนะน้อมรับในความเมตตา
นี่นะคะดูเลยค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็น วิหารนะคะเป็นวิหาร
นะครับของสาธุชนคนใจบุญนะครับที่เดิน
เป็นวิหารเก่าแก่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ <chuckles> นี่นะคะ ก็มีหลวงพ่ออยู่ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ พระพุทธ <chuckles> เมย์ก็มองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆไม่ได้ใส่แว่นสายตานะคะเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ไม่ทราบเอาแว่นมาหรือเปล่านะคะก็รีบนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้ว ก็ อ๋อเป็นพระพุทธสิริ มาแสนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็อยู่ด้านในวิหารเก่าแก่นะคะเพื่อนๆก็เมย์ก็ เดินรอบๆโบสถ์ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่แล้วก็วิหารเก่าแก่มากๆเลยนะคะก็ประวัติประมาณก็อย่างที่แอดเมย์เคยบอกไว้นะคะ400กว่าปีนะคะในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเพื่อนๆค่ะก็ตกแต่งได้แบบ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ <chuckles> ดูนะคะก็ ทำแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กำแพงก็ยังเป็นเหมือนโบราณเป็นเหมือนซากสลักหักพังอยู่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวแอดเมย์จะพาเพื่อนๆเข้าไป ชมหลวงพ่อเพราะว่าแอดเมย์เคยเข้ามากราบท่านแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้พาเพื่อนๆมาชม เพราะว่าวันนี้มีงานก็เข้ามาบูชารอยพระพุทธบาทแอดเมย์ก็ถือโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาได้ทราบนะคะได้ดูนะคะ ก็มีคนเข้าไปกราบไหว้อยู่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็หลวงพ่อเก่าแก่มากๆเลยนะคะก็หลวงพ่อโตนะคะเพื่อนๆค่ะก็ตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยานะคะ400กว่าปีแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะโบสถ์ก็ยังคงสภาพเดิมนะคะก็มีการบูรณะซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพการใช้งานได้แต่ก็ยังแบบ ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคนะคะ เมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมนะคะ หลวงพ่อโตในโบสถ์นะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากงานประจำปีแล้วเมย์ก็จะ ซื้อเทียนมาถวายในโบสถ์นะคะหลวงพ่อเพชรนะคะก็เป็นเคล็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ
ก็
ก็ชีวิต หลังจากที่เราถวายไปก็จะได้เปิดทางเปิดแสงสว่าง ในการ ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะดูสภาพนะคะดูโบสถ์นะคะเพื่อนค่ะเก่ามากๆเลยนะคะเจดีย์ก็เก่ามากเลย ก็ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปนะคะ มาเที่ยวงานประจำปีนะคะ ของวัดสิงห์นะคะ วัดสิงห์สามโคกนะคะปทุมธานีนะคะ พาเพื่อนๆมาชมโบสถ์เก่าแก่โบราณมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็วิหารนะคะ ก็ฝากคลิป ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ <laughs> ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่น้องๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ Thank you so much, my friend, for you support my May channel and what you come watching keep video my May channel all the time. Thank you. Bye bye.